สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวนะชาแนลครับผม วันนี้จะพาเบิ่งเขาแห่เทียนครับ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลครับผม โอ้ เพิ่นกำลังแห่มาอยู่ครับผมครับ ในงานมีแนวกินหลายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ ถ่ายคลิปไปเข็ดกับข้าวหลาย วันนี้พามาหาเลาะครับผม มาเบิ่งแนวกิน มาเบิ่งเขาแห่เทียนครับ เดี๋ยวจะถ่าย วันนี้วันศุกร์นะครับผม เขาน่าจะแห่พรุ่งนี้วันเสาร์ครับผม โอ้ งามครับ เขาเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนมั้งครับ ครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 ผมมาประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ไปครับ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งข้างในมันมีเทียนที่เขาจอดรถเรียงกันไว้บ่ครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับผม จะเป็นรูปช้าง ช้างสามเศียรเปิด โอ้ย ยาว ผมก็บ่ค่อยรู้เนาะ รูปหยัง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ใหญ่ครับ ช้างสามเศียร นี่หัวสามอันครับ ย้อนแสงบ่พี่น้อง นี่คนละข้างกับฝั่ง ยาวครับ ครับ เข้ามาข้างในนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับผม ของกินหลายหลายพี่น้องเลย พุ้นซอยหนึ่งอยู่พุ้น
ร้านเดียวมาแล้วผมเรียกน้องนั่งตากแดด
แวะตรงไหน อีกซอยหนึ่งครับ เสียงดังจะหน่อยพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งแนวกิน โอ้ ร้านหมึก ร้านหมึก ชื่อร้าน ของกินหลายแฮงครับผม ขนมหม้อแกงก็มี กินผาลำครับพี่น้อง เดินถ่ายนะครับเด้อ ภาพอาจจะบ่นิ่งนะครับพี่น้องเอ้ย หมากหยังบุญ โลละ 200 ครับ องุ่น โอ้ เดินเร็วๆ นี่ ขนมครกเจ้าดัง นี่ครับ ขนมเค้กแขก ขนมเค้กแขก เค้กแขกเจ้าดังครับผม เดี๋ยวผมจะสั่งลองไปชิมดู ไม่เคยกินครับ เห็นแต่ในติ๊กต็อก เขาสั่งตรงไหนอ่ะ
เอาไส้อะไร
เจ๊แขกยังไม่ออกมา ยัง ตอนนี้มันบ่าย 3
เอาไส้อะไร
เอาไส้รวม มาไส้รวม ครับ ชื่อร้านเพิ่น จังหวัดอุบลนะครับเด้อ งานแห่เทียนเพิ่นครับ จอดอย่างนี้เลยครับ วิธีการทำเพิ่นครับผม ทำให้ ครับพี่น้อง โอ้ แต่แซ่บครับ มีหลายไส้ เดี๋ยวผมไปสั่งก่อน โอ้ ข้างในคนเห็ด สีม่วงๆ ใส่เป็นมันครับนะ ลองซิมเบิ่ง คนกับหมูกรอบครับผม หมูกรอบที่ร้านเพิ่น ซี่โครง เดี๋ยวผมสั่งก่อน ลูกน้องบอกเจ๊แขกออกไม่เป็นเวลา แกไปพักอยู่มั้งครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ กุ้งบุ๋ม ก็จะแซ่บคักครับผม อันนี้ไส้อะไรครับ สีม่วงๆ นี่เขาเรียกไส้อะไรครับพี่ กับไส้มันม่วงครับ ขายดีมาก ดูเตา ดูเตา ขนมเปี๊ยะครับ ได้ถามเขาดู มีไส้อะไรบ้าง อ่านให้ฟังหน่อย อ่านเอาเด้อพี่น้องเลย
เรียกได้ครับ
ขอถ่ายหน่อยครับพี่
199
นี่ครับ ไส้ครับผม นี่ครับ แต่ละไส้ครับผม เยอะเยอะเยอะ นี่เป็นกล่องก็มี กล่องเท่าไหร่พี่
ราคาเดียวกันครับ 199 ครับพี่
199 ครับผม มาเด้อครับผมพี่น้อง อุบลเฮาครับ ผมเลย
ทานสดใส่ตู้เย็นได้นะครับพี่ อยู่ในตู้เย็นก็ธรรมดาได้ 7 วัน
ครับผม เบิ่งไส้มาครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเลย ครับ ไปเบิ่งร้านอื่นครับ นี่ร้านแคบหมูครับผม ไส้กรอกอีสาน ส่วนข้างหลังเพียบเลยครับ มีเยอะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าจะพาไปซื้อทุกร้านบ่ไหวครับ เรียกซื้อเอา เอ้ย เต็มมือ ได้ โอ้ ขนมปังยักษ์ นี่ครับ ไปทางไหนต่อ ทุเรียนก็มีพี่น้องเลย นี่ขนมมันอะไรวะแปลกๆ โอเคครับ ยัดไส้ครับ
ไม้ละ 20 ค่ะ สามไม้ 50
ไม้ 20 ครับ ฉ่ำๆ
กินไหม
กิน ไข่ยัดไส้
เอาไม้ออก
อย่าไปซิมนำกันพี่น้องเลย ก็ซื้อกันเยอะร้านกุ้งดอง แซลมอนดองกุ้งดอง ครับผม สายไหมครับโรตีสายไหม พามาเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ยบน ถ้าเห็นแนวกินอยู่แตะบ้านหลายแก่พี่น้องเซ็กพามาเที่ยวหมด ของถูกมากครับ10 20 30ราคา ครับ
แม่มาทาซื้อนี่มาขายให้ นี่กินไหม
มาเขาเรียกอะไรเนี่ย ขายแล้ว
ได้
ขายไงครับ
ไม้ละ10 บาท
มันมีรสอะไรบ้างครับ
รสดั้งเดิมรสเดียวเลย
รสดั้งเดิมรสเดียวเลยครับเนี่ยครับผม จะแสบป่ะพี่น้อง เอา4ไม้ครับ โอ้ฉ่ำๆเลยพี่น้องเลย
อันนี้ สแกน
ได้นะครับพี่น้อง โอ้สีเป็นแสบครับไปเข้าจวด ไปพี่น้องมาทายาง ไข่ห้อยทอดพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ทอดเลยครับพี่น้องเอ้ยมาด้วยครับผม35 บาทเองครับผม นี่ไส้กรอก จะแสบเลยไส้แบบ หลายร้านครับผม อยากกินอย่าง <laughs> พามาเที่ยวพี่น้องเอ้ยพามาเที่ยวอุบลบ้านเฮา
ที่อร่อย
เจ้ากินมะแพงครับ
ไม้ละ
20 30 35มีเบิดครับ
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อย
อันนั้น40 50 บาทครับผม
ปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมา
เสียงดังเสียงเพลงโคตรดังนะพี่น้องเลย
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่
นะขนมทองม้วน ห่อสด นี่ครับ
เอามันสดกล่องนึง
ครับผม มีเบอร์โทรบอกที่ร้านเพิ่นครับ
กล่องเท่าไหร่คะ
40ค่ะ3อย่าง100ขอบคุณลูกค้า
เอารวมเอาประจับพี่นิ่มไหมพี่นิ่มหน่อยอ่ะอันนี้กล่อง แล้วก็เอานี้อย่างละถุงสีเขียวกับสีม่วง
ครับ
100ใช่ไหมคะ
มี3สีครับ
อ่ะ สแกนเต็มมือแล้ว
ได้เลยครับเดี๋ยว ไปซิบอยู่ข้างครับผม แกจ่าย มาเลยครับใส่นิ้วให้ผมหน่อย เต็มมือ ไปต่อไปต่อ น้ำใจปั่น ม่วง
ราคาเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาทมาลองชิมกัน
โอ้ หาหลาดครับพี่น้องเลยหลายซอย
เรา
วันนี้พาพี่น้องมาเดินตลาดครับ
อร่อยยินดีคืนเงิน
ซื้อดิ
ไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม้ละ 3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญ
ลูกชิ้นหมู
เท่าไหร่คะ
แวะมาลองชิมกันก่อนครับลูกชิ้นหมู
60 บาทโอ้ครับเครื่องเรียนพี่น้องเลย เสียงหน่อยกรีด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 อยู่ครับผม เครื่องเล่นบาดเสียวเพิ่น จักเข้าไปทางไหนบ่ได้เข้าไปเสียงมันดังแฮงครับ ครับ มาฮอดรถแล้วครับเลยครับแนวกิน เอาครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพามาเที่ยวเบิ่งงานเขาบ่ทันได้แห่หรอกครับอีกมื้อสองมื้อพุ่นน่ะเพิ่นยังสิแห่พามาเบิ่งบรรยากาศครับผมคลิปนี้สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับนี่ครับขนม เจ๊แขกครับขนมครกเจ๊แขกเพิ่น ฮอดรถแล้วซิมเบิ่ง เห็นเพิ่นในโทรศัพท์ใน TikTok มันม่วง
ฉ่ำๆ ชิมคนละฝา
เนี่ย พี่น้อง มันม่วงเพิ่นโอ้แซ่บของเพิ่นอยู่เลยครับเด้อ มาเด้อครับอุบลครับผม เพิ่นมาจัดบูธอยู่อุบลครับผมมื้อนี้ งานแห่เทียนครับ แซ่บไปพี่น้องไป